พร้อมกันแล้วนะ สวัสดีพวกเราทุกคน ทั้งที่อยู่ในห้องสตูนี่แล้วก็ที่อยู่ออนไลน์นะ เริ่มเหนื่อยกันหรือยัง เนาะฟังธรรมะมาเยอะมากแล้ว วันนี้วันที่ 4งั้นไม่ต้องฟังเยอะแล้วเนาะ เห็นไหมว่า หลักอะในการปฏิบัติน่ะก็มีอยู่เส้นเนี้ย มีสติมีสมาธิปัญญา แต่มันอยู่ที่ว่า ทำยังไงให้มันมีสติทำยังไงให้มันมีสมาธิทำยังไงให้มันเจริญปัญญาได้ แล้วพวกเราก็พยายามจะทำ แล้วส่วนใหญ่นะพวกเรานะสังเกตคำถาม ทำไงให้มันมีปัญญาและที่เดินปัญญาอยู่เนี้ย ใช่ไหมถูกไหม หรือที่เดินจงกรมเนี้ยถูกไหมทำนั่งสมาธิเนี้ยถูกไหม จริงๆอะพวกเรารู้อยู่แก่ใจ ถ้านั่งแล้วมีสติเดินแล้วมีสติในชีวิตประจำวันมีสติ ขนาดนั้นถูก แต่ถ้าไม่มีสติเลยหรือกดข่มบังคับไว้ นิ่งๆ แล้วบอกว่าไม่ฟุ้งซ่านไม่มีกิเลสเลย นั่นแหละให้รู้เลยว่าผิด เพราะมันจะเป็นไปได้ไงที่มันจะ ควบคุมบังคับบัญชาได้ ทั้งสติสมาธิปัญญา มันก็แสดงไตรลักษณ์ ทำให้มันเกิดไม่ได้ แต่ทำเหตุ ที่ถูกต้อง เหตุที่จะเอื้อให้เกิดสติ เหตุที่จะเอื้อให้เกิดสมาธิเหตุที่จะเอื้อให้เจริญปัญญาได้ จะมีสติได้จะมีได้ยังไง มันต้องเห็นสภาวะในกายในใจตนเอง ถ้าเห็นสภาวะ แล้วมันระลึกได้เพราะมันจำได้แล้วต้องจะจำได้ได้ไง ต้องเห็นบ่อยๆใช่ไหม นานๆเห็นทีอ่ะมันจะจำได้ไหมจำไม่ได้ ต้องเห็นบ่อยๆ แรกๆเจตนาในการฝึกช่วงแรกอ่ะมันไม่เห็นเองหรอกอัตโนมัติหรอก แต่ด้วยมีเจตนาคือสนใจใส่ใจที่ย้อนกลับมา เห็น สภาวะในกายในใจตนเอง อันนี้มันขึ้นอยู่กับจริตนิสัยของแต่ละคน มีสภาวะจำนวนมากเลยทั้งรูปธรรมและนามธรรมในกายในใจที่เราคิดว่ามันเป็นตัวเราเนี่ยอยู่ที่จริตนิสัย ว่า เราเห็นสภาวะไหนแล้ว คือทำกรรมฐานไหนแล้วมีสติได้บ่อยเราก็ใช้กรรมฐานนั้น หรือกรรมฐานไหนเราทำแล้วมีสมาธิได้ง่ายก็ใช้กรรมฐานนั้นไม่มีใครเหมือนใครจริตนิสัยเรายังไม่เหมือนกันเลย พี่น้องคานกันตามกันมาก็ยังไม่เหมือนกัน พ่อแม่เรากับเราก็ไม่เหมือนกัน จริตนิสัยของแต่ละคนก็สะสมกันมา ข้ามภพข้ามชาติมา เรามีหน้าที่ ในการที่ย้อนกลับมาแล้วเห็นสภาวะต่างๆ ทางรูปธรรม ก็คือกายเราเนี่ยถ้ามองดูในภาพหนังกายหยาบเนี่ย จริงๆปกติหลวงพ่อจะสอน มีอยู่3บัพพะ ไม่ต้องไปรู้ลึกรู้ละเอียดมากไปรู้ถึงธาตุอะไรหรอก รูปเนี่ยที่มันยืนเดินนั่งนอนนี่ก็บัพพะหนึ่ง รูปที่เคลื่อนไหวหยุดนิ่งก็อีกบัพพะหนึ่ง รูปที่หายใจเข้าหายใจออกหรือร่างกายนี่แหละรูปก็คือร่างกายอ่ะ เนี่ย3อย่างเนี้ย มันเหลือวิสัยไหมมันอยู่กับตัวเราตลอดเวลาเนี่ยอยู่ด้วยเนี่ยนึกถึงมันมันก็อยู่เนี่ย มันไม่ได้หนีไปไหนเลย ตราบใดที่เรายังหายใจอยู่นะ มันก็ยังอยู่เนี่ย เพียงแต่เราสนใจหรือเปล่าที่จะย้อนกลับมารู้สึกถึงความมีอยู่ของมัน อันนี้คือรูป ส่วนทางด้านนามธรรมแล้วแต่จริตนิสัยบางคน สามารถเห็นได้ และที่หลวงพ่อย้ำอยู่เสมอเลยว่าจิตทุกดวงประกอบไปด้วยเวทนาคือ ไม่สุขก็ทุกข์หรือไม่ก็เฉยๆ คือไม่สุขไม่ทุกข์ ถ้าดูเวทนาได้ก็ดู ใจมีความสุขก็รู้ใจมีความทุกข์ก็รู้ เฉยๆก็รู้ บางครั้งมัน รู้ไม่ทัน มีผัสสะมากระทบแล้วมีเวทนาเกิดขึ้นรู้ไม่ทันมันไปปรุงแล้ว เดี๋ยวมันก็ปรุงดีเดี๋ยวมันก็ปรุงชั่ว แล้วส่วนใหญ่ปรุงอะไร ปรุงชั่วใช่ไหม นั้นอันไหนที่เกิดบ่อย เราก็ดูอันนั้นไปแล้วที่ปรุงชั่วนะไม่จำเป็นต้องรู้ทุกตัว ดูคู่เดียว เดี๋ยวก็ฟุ้งซ่านเดี๋ยวก็หดหู่แล้วพวกเราส่วนใหญ่รู้สึกไหมคนเมืองอ่ะ เป็นของประจำมีทุกคน เดี๋ยวก็ฟุ้งซ่าน พอฟุ้งซ่านมากๆเข้าสักพัก หดหู่แล้ว ซึม หมดแรง เดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็หลงก็ดูคู่หนึ่ง คนที่โทสะจริต ช่างโกรธอะไรนิดนึงก็โกรธหงุดหงิดไม่มีอะไรเลยใบไม้ร่วงก็ยังโกรธเลย นึกออกไหม เนี่ยดูไป มีคนมากระทบใจ เดี๋ยวก็โกรธเดี๋ยวก็ไม่โกรธเนี่ยคู่เดียวนี่แหละภาวนาได้ทั้งวัน เดี๋ยวก็โลภเดี๋ยวก็อยากได้นู่นเดี๋ยวก็อยากได้นี่เดี๋ยวก็ไม่อยากได้นู่นเดี๋ยวก็ไม่อยากได้นี่เนี่ยมันมีตลอดเวลา ในชีวิตประจำวันแหละสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นผุดขึ้นในใจเราตลอดเวลาแต่เพียงเรา เห็นมันไหมเราเห็นมัน รู้จักมันแล้วใส่ใจที่คอยเห็นมันคอยดูมันแต่ไม่ได้จ้องหรือบังคับหรือพยายามทำให้มันเกิด ความรู้สึกตัวทำให้เกิดไม่ได้แต่มันเกิดขึ้นจากการที่ มันเห็นสภาวะแล้วมันจำได้ ถ้ามันจำได้มันก็รู้สึกตัวได้ก็มีสติได้เวลาที่มันเกิดขึ้นโดยไม่เจตนาไม่จงใจ พอมันชำนาญมากขึ้นนะมีสภาวะนั้นเกิดขึ้นมันมีสติอัตโนมัติขึ้นทันทีตรงนี้แหละที่เราต้องฝึกขึ้นอยู่กับชั่วโมงบินของแต่ละคน กว่าจะมีสติอัตโนมัติ เมื่อไหร่ที่มีสติอัตโนมัติขณะนั้นเป็นสัมมาสติทันทีเพราะเป็นสติที่ไม่ได้เกิดจาก ความโลภความโกรธหรือความหลง เกิดขึ้นเอง และเมื่อไหร่ที่มี สัมมาสติ แน่นอนขณะนั้นเกิดสัมมาสมาธิทันที เห็นไหมไม่ต้องไปนั่งนิ่งๆทื่อๆกดจิตไว้แล้วถ้าให้มีสมาธิแต่ขณะนั้นไม่มีสติเลยเพราะอะไร เพ่งอยู่กดอยู่บังคับอยู่ไม่เห็นจะมีสติได้ยังไง แล้วจะเป็นสัมมาสมาธิได้ยังไง ก็ไม่เกิดสัมมาสมาธิไม่เกิดพอสัมมาสมาธิไม่เกิดอย่าพูดถึงเรื่องการเจริญปัญญา เพราะสัมมาสมาธิเป็นเหตุใกล้ให้เกิด เจริญปัญญา เพราะสัมมาสมาธิคือสมาธิที่อยู่กับเนื้อกับตัว ตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดู แล้วก็ดูสภาวะรูปนามกายใจเหมือนเดิม คราวนี้เห็นสภาวะแล้วขณะนั้นมีสติด้วยและขณะนั้นมีสมาธิด้วยและขณะนั้น เห็นความจริงของทุกสภาวะที่มันล้วนแต่แสดงไตรลักษณ์ให้ดู มันไม่มีมันก็มีขึ้นมามีแล้วมันก็หายไป มันไม่เที่ยง มันถูกบีบคั้นให้ต้องสลายเพราะมันทุกข์ และมันก็บังคับบัญชาอะไรมันไม่ได้สักอย่าง มันเป็นของมันเอง สิ่งเหล่านี้เนี่ยที่มันแสดงไตรลักษณ์เพราะอะไรมันเป็นของมันอย่างนี้แหละ เราจะเห็นตรงนี้จนกระทั่งมันประจักษ์ต่อความจริง แล้วจะเห็นว่า มันไม่มีเราอยู่ที่ไหนเลย มันมีเหตุมันก็เกิดหมดเหตุมันก็ดับบังคับไม่ได้ เราจะภาวนาไหมเห็นตรงนี้จนกระทั่ง เห็นว่าทุกสภาวะรูปนามกายใจเนี่ย ล้วนแต่ ทำงานของมันเองเป็นธรรมดาของมันแบบนี้เอง เพราะมันไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคืออะไร ฝึกให้มีสติใช่ไหมนี่ย้อนมาที่หลัก ไม่ใช่ฝึกสมาธิ สิ่งที่เราฝึกตอนนี้คือฝึกสติปัฏฐาน ไม่ใช่ฝึกสมาธิปัฏฐาน เพราะฉะนั้นอย่าละเลย นึกว่าไอ้การมีสติเนี่ย ไม่ได้ให้สำคัญอะไร ให้ค่ากับสมาธิ แล้วขณะนั้นไม่มีสติมันก็ สมาธิก็ไม่ใช่เป็นสมาธิ ที่ถูก ถ้าไม่มีสมาธิถูก ทำยังไงก็ตามนะทำมากแค่ไหนนะ มันก็ไม่เจริญปัญญาได้จริง ฉะนั้นสิ่งที่พวกเรา ที่หลวงพ่อบอกว่าพวกเราฆราวาสน่ะ สมาธิไม่พอในแค่นี้ในเรื่องนี้คือไม่พอในแง่ที่ว่าสมาธิที่ถูกต้องก็ไม่พอไม่ค่อยมี แล้วก็สมาธิที่ถูกต้อง ก็ไม่มาก เข้าใจไหม นั้นสิ่งที่เราต้อง ใส่ใจนะ ตั้งใจรักษาศีล แล้วก็ฝึกตอนแรกเลยเนี่ยศีล ที่ยังไม่อัตโนมัติ เพราะเรายังมีสติ ไม่เข้มแข็งไม่มากพอเพราะเรายังจำสภาวะของกิเลสได้ไม่มาก ก็จะถูกกิเลสครอบงำให้ไปทำผิดศีลอยู่เรื่อยๆ เราตั้งใจถ้ามันมีกิเลสเกิดขึ้น ต้องตั้งใจที่จะรักษาศีลที่จะไม่ออกทางกายวาจา มีกิเลสเกิดขึ้นถ้ามีสติไม่ทันก็ต้องข่ม ละ ข่มในที่นี้คือไม่ให้กิเลสนั้นออกมาครอบงำใจ ไปกระทำกรรมชั่ว แล้วก็ตั้งใจแต่ถ้าพลาดพลั้งไป ตั้งใจใหม่ทุกครั้ง อย่าเอาการผิดศีลที่ทำไปแล้วเนี่ยมาเป็นเครื่องกวนใจในการที่เราจะภาวนาต่อไม่ได้ แต่เราตั้งใจทุกครั้ง เมื่อผิดศีลแล้ว เราตั้งใจใหม่ทุกครั้งว่าเราจะฝึกสติให้เข้มแข็ง ที่จะไม่ให้กิเลสจะไม่ยอมให้กิเลสครอบงำใจ เมื่อไหร่ที่มีสติขณะนั้น อกุศลที่เกิดขึ้น ที่มีอยู่มันก็ ละ เพราะขณะนั้นสติเป็นกุศลมีกุศลเกิดขึ้นอกุศลต้องดับ แล้วขณะเดียวกันมันก็ เป็นการเพียรที่จะ ไม่ให้อกุศลที่ไม่มีให้มันเกิดขึ้นมามันจะไม่เกิดเพราะขณะนั้นมีสติแล้วเป็นกุศล และขณะที่มีสติขณะนั้นกุศลเกิด แล้วถ้ามีสติบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมีสติเนืองๆไม่ใช่ตลอดเวลา มีสติเนืองๆ ทำไม กุศลก็เจริญงอกงาม มันมีสติตัวเดียวเนี่ยนะ ทำความเพียรแผดเผากิเลสได้ ไม่ใช่ มีวิหารธรรม แล้วก็ไม่มีสติจริงๆ เผลอเพลินโดนกิเลสครอบงำไปเรื่อยๆ อันนั้นไม่ใช่การภาวนาที่ถูกต้องไม่ได้มีความเพียรจริงๆ เพราะฉะนั้น อย่าละเลย ถ้าดู จิตไม่ได้ ก็รู้สึกถึงร่างกายได้ ร่างกายนึกถึงเขาขึ้นมานะ เขาปรากฏขึ้นทันที เพราะฉะนั้น ในชีวิตประจำวัน ยกเว้นเวลาที่ทำงานต้องใช้ความคิด หรือตอนหลับ ให้มันรู้สึกถึงความมีอยู่ของร่างกายของจิตใจเนืองๆเนืองๆนะ ไม่ใช่ตลอดเวลาค่ะ ทุกครั้งที่รู้สึกถึงความมีอยู่ของมัน ขณะนั้นน่ะ มันรู้สึกตัวขึ้นมาแล้ว และเราเห็นอย่างเงี้ยบ่อยๆ จนกระทั่งจิตมันมีกำลัง มันอยู่กับเนื้อกับตัวมากขึ้น เบื้องปลายจะเห็น ว่ารูปนามกายใจเนี้ย มันแปรปรวน มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นี่คือมันแสดงสัจจะให้เราดู แล้วเราก็ได้เห็นสัจจะที่มันแสดง ตรงเนี้ย เราเห็นไตรลักษณ์ของมัน เราจะเห็นเลยว่ามันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเลย มันไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนถาวรสักอย่าง อะไรที่มันควบคุมบังคับบัญชาไม่ได้ อะไรที่มันไม่สามารถเป็นไปได้ตามใจสั่ง มันจะเป็นเราได้ยังไง ถ้าเป็นเราเราต้องบังคับมันได้สิใช่ไหม เพราะฉะนั้นหลักที่หลวงพ่อสอน ตั้งใจรักษาศีลที่เมื่อกี้พูดไปแล้ว แล้วก็เจริญสติในชีวิตประจำวัน ดูตามจริตนิสัย ขี้โกรธก็ดูไปเลย เดี๋ยวโกรธเดี๋ยวไม่โกรธ คนไหนขี้โลภก็ดูไปเลย เดี๋ยวอยาก เดี๋ยวไม่อยาก ทำดูจิตไม่ได้ หรือฟุ้งซ่าน พวกเราเนี่ยชอบ พวกเราไม่ใช่ชอบ ไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบความฟุ้งซ่าน แล้วเราก็พยายามจะควบคุมบังคับมันไม่ให้มันฟุ้งซ่าน รู้ลงไปซื่อๆว่ามันฟุ้งซ่าน แล้วฟุ้งซ่านแล้วใจไม่ชอบ ห้ามไม่ได้นี่ มันไม่ชอบของมันเอง ก็ดูไปเลยว่าใจมันไม่ชอบ สภาวะความฟุ้งซ่านมันเกิดขึ้นแล้ว แล้วก็เห็นมันแล้ว แต่เห็นแล้วปฏิกิริยาของใจเป็นยังไง มันต่อต้าน มันไม่ชอบความฟุ้งซ่าน เนี่ยรู้ลงไปอีก ว่ามันไม่เป็นกลาง นึกออกไหม ถ้ารู้ทันลงไปเนี่ย มันก็ดูได้แต่ เนืองๆอ่ะ พอตอนไหนที่มันสงบ มีสมาธิอยู่กับเนื้อกับตัว ใจชอบให้รู้ว่าชอบ ไม่ใช่พอใจเผลอเพลิน แล้วก็ทำในรูปแบบทุกวัน ถ้าเราฝึกในชีวิตประจำวันมีสติได้เนืองๆในตอนฝึกตอนทำในรูปแบบ มีสภาวะอะไรเกิดขึ้นนะ มันจะเห็นได้แล้วมันจะเกิดสติได้ ตอนทำในรูปแบบเนี่ย ทำไมถึงต้องจำเป็น เพราะในชีวิตประจำวันเนี่ยทั้งวันนะ เรากระทบเลยทางตาหูจมูกลิ้นกายและทางใจที่มันหลงไป มันหมดเรี่ยวหมดแรง แต่ที่บอกเมื่อกี้นี้เราหมั่น รู้สึกถึงความมีอยู่ของร่างกายจิตใจ มันก็จะไม่หมดแรงเยอะ มันก็ได้พักบ้างเป็นช่วงๆช่วงๆตอนทำในรูปแบบเนี่ย เราตัดช่องทาง คือไม่ได้ถึงขนาดตัด แต่มันจะไม่มีผัสสะอะไรที่รุนแรง ที่จะดึงให้จิตมันไปสนใจทางตาทางหูทางจมูก ทางลิ้น แต่ที่มันชัด ก็คือทางกายกับทางใจที่เข้าไปลงไปอยู่ในโลกความคิด มันจะเห็นสภาวะได้ง่าย และเมื่อไหร่ที่เห็นสภาวะได้ง่าย มันก็จะเห็นบ่อย พอเห็นบ่อยมันก็จำได้แม่น อันนี้คือข้อดีของการทำในรูปแบบ หรือว่ามันฟุ้งซ่านมากเลยนะ มันไม่มีเรี่ยวมีแรง เราก็อยู่กับเครื่องอยู่ไป อยู่กับวิหารแล้วทำไป อยู่กับกรรมฐานของเราไป ตอนนั้นจิตมันต้องการพัก เราก็อยู่กับวิหารแล้วทำไป เช่นบางคนใช้คำบริกรรม พุทโธ พุทโธ หรืออมิตรพุทธ ก็อยู่กับพุทโธ หรืออมิตรพุทธไป แต่ไม่ได้บังคับไว้ว่ามันต้องอยู่ มันอยู่อย่างสบายๆ เหมือนเรา ทำอะไรสักอย่างที่เราอยู่แล้วไม่ได้เจตนาว่ามันจะต้องไม่ไปอ่ะ หรือมันต้องไม่หลงอ่ะ อยู่แค่เป็นเครื่องสังเกต เดี๋ยวสักพักหนึ่งแรกๆมันจะไป ถ้าเราต้องการพักผ่อน ขณะนั้นเราใช้คำบริกรรมเป็นอารมณ์ เราจะทำอารมณ์มนูปนิชฌาน เพราะฉะนั้นจิตที่มันหลงไปคิด จะหลงไปทางไหนช่างมัน คือการเคลื่อนออกไปจากกรรมฐานทั้งสิ้น ตรงนั้นน่ะเราไม่ต้องไปสนใจจิต เรากลับมาอยู่ที่อารมณ์ใหม่ เดี๋ยวสักพักไปอีก เราก็ไม่สนใจ เราก็กลับมาอยู่ที่อารมณ์ใหม่ ไม่ดึงมา เพราะไอ้ที่หลงไปแล้วช่างมันมันเป็นอกุศล รู้ลงใหม่ปัจจุบันคือรู้ลงที่กรรมฐานใหม่ นึกออกไหม อยู่ไปเรื่อยๆ อยู่กับกรรมฐานไปสักพักหนึ่งจิตมันจะค่อยๆเชื่อง เพราะมันเริ่มมีแรงแล้ว เพราะทุกครั้งที่มันจิตมันมาจับอยู่ที่กรรมฐานขณะมันได้พักแป๊บหนึ่ง ขณะหนึ่ง ขณะหนึ่ง มันจะค่อยๆเชื่องแล้วค่อยๆมีแรงมากขึ้น มันจะยอม มันจะอยู่กับ อารมณ์กรรมฐานได้ นานขึ้น นานขึ้น อันนี้ขึ้นอยู่กับชั่วโมงของแต่ละคน บางคนต้องการพักนาน บางทีมันหมดแบตหมด ต้องชาร์จนานก็ต้องทำตรงนี้ บางครั้งในช่วงทำในรูปแบบอาจจะเป็นสมถะอย่างเดียวก็ได้ พอมีแต่ถ้าเราไม่ทิ้งในช่วงเวลาในชีวิตประจำวันนะตรงช่วงนี้เราก็จะเหมือนแบบเราพองไม่เยอะอะ พอชาร์จสักพักหนึ่งมันก็เต็มหรือมันก็ค่อนข้างที่จะพอมีแรงละพอมันมีแรงละ โดยธรรมชาติของจิตจะไม่อยู่ที่ใดที่หนึ่งนาน เดี๋ยวมันก็เคลื่อนออกไปอีกละ พอมันเคลื่อนไปตอนนี้ดูจิตได้เลยดูจิต เห็นไหมมันเดี๋ยวมันเคลื่อนมันเคลื่อนไปทางไหน ถ้านั่งสมาธิส่วนใหญ่เคลื่อนไปไหน เคลื่อนไปคิด เข้าไปอยู่ในโลกความคิด ไม่สำคัญว่ามันไปคิดเรื่องอะไร แต่ให้ใส่ใจนึกถึงว่าขณะนั้นมันหลงไปคิดแล้ว หรือหลงออกไปดูขณะที่เดินจงกรมบางทีก็เดินหลงออกไปทางตาหลงไปดู ไม่สำคัญว่าไปดูอะไร แต่สำคัญว่าขณะนั้นมันออกไปแล้วจิตมันเคลื่อนออกไปดูแล้ว หรือฟังได้ยินเสียงไม่สำคัญว่าเสียงอะไร หรือเรื่องราวอะไร แต่ขณะนั้นจิต หลงออกไปละ เคลื่อนออกไปละ สังเกตไหมนี่คือพฤติกรรมของจิตแบบเดียวกันคือออกนอก ออกไปในโลกความคิดออกไปดูออกไปฟัง ออกไปดมกลิ่นได้กลิ่นก็ หลงออกไป ทางกลิ่นหรือ ถ้าเป็นทางลิ้นก็คือรับรสต่างๆก็จมเข้าไปอยู่ในรส หรือจมเข้าไปในร่างกาย นี่คือออกนอกทั้งสิ้น ถ้าเรารู้ทันว่าขณะนั้นมัน หลงไปละมันออกนอกไปละ อะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าตอนนี้มันไม่ได้อยู่ที่กรรมฐานละ ขณะนั้นนะมันจะมีสติเกิดขึ้นเพราะมันจำสภาวะของการเคลื่อนออกไปได้ และขณะนั้นมีสมาธิเกิดขึ้นเล็กน้อย แล้วก็อยู่กรรมฐานไปอีกแล้วเดี๋ยวมันก็ออกไปอีกก็รู้อีก ทุกครั้งที่มีสติ ขณะนั้นมีสมาธิเล็กน้อยเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆและสมาธิเนี่ยเมื่อมีสติบ่อยๆสมาธินี้จะค่อยๆเข้มแข็งมากขึ้นสมาธิตัวนี้แหละเป็นลักขณูปนิชฌานคือจิตเป็นหนึ่งอารมณ์เป็นร้อยผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเป็นแค่ผู้รู้ผู้ดู เพราะนั้นสมาธิตัวนี้แหละเป็นสมาธิที่เราจะฝึกให้มัน เกิดขึ้นเนืองๆ เพราะสมาธิตัวนี้ มีคุณประโยชน์มหาศาลเพราะสัมมาสมาธิหรือจิตตั้งมั่นนี้ จะทำให้เกิดเจริญปัญญาได้ เพราะมันจะเป็นผู้รู้ผู้ดูเห็นทุกสิ่งผ่านมาแล้วผ่านไป เห็นความเป็นไตรลักษณ์ของทุกสภาวะที่มันล้วนแต่เปลี่ยนแปลงแปรปรวนตลอดเวลา พอเราเจริญปัญญาอย่างนี้มากขึ้นมากขึ้น พวกเราไม่ใช่เป็นสมถยานิก คือไม่ค่อยมีกำลังของสมาธิเท่าไหร่เริ่มหมดเรี่ยวหมดแรงให้สังเกตด้วยว่า มันจะเริ่มฟุ้งซ่าน แทนที่จะเกิดเห็นตามความเป็นจริงแล้วมันจะเริ่มเคลื่อนออกไปละมันไม่ได้ตั้งมั่นจริงแล้ว ตรงนี้ต้องกลับมาทำสมถะ อีกนะคะ ไม่ต้องกังวลใจว่าจะต้องเจริญปัญญาอย่างเดียวเจริญปัญญาแวบเดียวแวบเดียวแหละ แต่ทุกแวบถ้ามันเจริญปัญญาจริงมันมีคุณ มหาศาล มันมีกำลังมหาศาล เพราะมันเห็นความจริงของรูปงามกายใจจริงๆที่มัน ไม่ใช่เรา แล้วเรากลับมาพักใหม่ อยู่กับกรรมฐานใหม่ทำอารัมมณูปนิชฌานใหม่ มันนึกออกไหมมันวนอย่างนี้แหละ ทำจนถึงเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละ โอเคไหม พอสมควรเนาะ